ตั้งแต่มีโควิดเนี่ยวันเนี้ย เพิ่งเป็นงานวันแรก สุโขทัยด้วยไกลไกลแสนไกลก็ต้องรับ เพราะไม่มีแหลกไง เพื่อนเจ้าภาพเอาแองนามาเซอร์ไพรส์ เอามากักตัวตั้งแต่หกโมงเย็นนี่จะสองทุ่มแล้ว ไม่ยอมให้กูไปไหนเลยปวดทั้งเยี่ยวก็ปวก แล้วมันก็หนีลงไปแหลกข้าวกระหมกทิ้งกูหิวอยู่บนรถคนเดียวเอาน้ำมาทิ้งไว้ให้ขวดหนึ่งให้กูกินให้ปวกเยี่ยวซะอย่างนั้น งานบวชไง ตั้งใจจะบวชตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วดันแห่เลยวัดไงแล้วไม่ได้บวชงานนี้ไม่รู้ว่าได้ค่าตัวร้อยก็ยังไม่รู้นะไกลก็ไกลนะเออ แล้วเอามากักตัวไว้ข้าวก็ไม่ได้แหลก <laughs> ไม่รู้จะเซอร์ไพรส์อะไรนักหนา
อ่า พี่น้องปรบมือให้คุณแอนนาชวนชื่นหน่อยแล้ว
สวัสดีมาก เดี๋ยว
เจ้าภาพเขายังไม่รู้
ไอ้นาเป็นของอนามัย
โอ้โห
ธรรมดาเนี่ยหน้าองค์เนี่ยจะบวชตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ้าวทำไม
ดันแห่เลยวัด
อ๋อแห่เลยวัด
ก็เลยไม่ได้บวชไงแล้ว
ก็เลยต้องบวชปีนี้
แย่ตรวจ เพื่อนเรียกมึงเหรอ เย็ดเปียด ไม่เสนียดกันสักหน่อยแม่งแย่เงาตรวจ
ใครชื่นชอบตบมือดังๆพี่น้อง
โอเค พฤติการเยอะยาวมาก เฮียดำบอกเอามาเซอร์ไพรส์ผู้ใหญ่อูด เอากูมากักตัวไว้ในห้องเลยในล็อกตู้ แอร์แม่งเย็นชิบหายเลย
เย็นปุ๊บทำ
จะ เย็นจนแข็งไปทั้งตัว
อะไรแข็ง
ตัวไอ้ที่อยากให้แข็งแม่งก็ไม่แข็ง มันไปแข็งตรงอื่น เอามาเซอร์ไพรส์ ผู้ใหญ่อูด ถามว่าแองนากับเฮียดำนี้เสนียดกันไหม
สนิทสนิทสนิท
เสนียดตั้งแต่เมียคนโต จนถึงเมียสุดท้อง พอคัสโนว่ามีเมียหลายคนไง
ช่วงระหว่างโตกับสุดท้องมันมีเดินทางมาหลายจำนวนไหมจำนวนมันเยอะไหม
โอ้ยเมื่อเร็วๆนี้ไปหาว่าที่กรุงเทพควายใหญ่ควายโต ว่ามีเมีย
คุยคุยคุย
อ่าควาย
คุย
มีเมียแค่สองสามคนมาคุยกับแองนาแองนามีเมียเป็นพัง
อ่า อ๋อพันคน
ไม่เมียคนเสียมาให้พังหนึ่ง
ทีละพันบาท
พังหนึ่งทีละพังบากพังบากแล้วแย่นอนนิ่งต้องโป้ยสามร้อยขอเสียงหน่อย
อ๋อโปรโมชั่นพิเศษสามร้อยได้เสียง
อ่าขอเสียง
ถ้าพันเดียวนอนนิ่ง
นอนนิ่งอี
ถ้าเพิ่มสามร้อย
มันจะซีซัดให้หน่อย
ถ้าเพิ่มห้าร้อย
ถ้าไม่เพิ่มแม่งเล่นนอนนอนเล่นโทรศัพท์ไป
เราจะทำอะไรมันไม่สนใจ
ทำ ทำเหมือนว่ากูกับมึงไม่มีอะไรกัน บอกขอขอโป้ให้สามร้อยแม่งแหก
ทันใดนั้น
แหกปากลั่นห้องเลย วันนี้ท่านผู้มีเกียรติโชคดีนะครับที่ได้มาทางอาหาร โต๊ะจริงทีแรกนึกว่างานกาชาด
ทำไมฮะ
เฮ้ย
ทำไม
ทำไมมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้วะ
อ่า
แล้วก็ถามเฮียดำเฮียมาเพียดงานหรือเปล่าเขาบอกไม่เพียด วันนี้ท่านโชคดี หมูเห็ดเป็ดกล้วยที่ท่านทานเนี่ย
ไก่ไก่
เป็นกล้วยพรหมจันทร์เพราะก่อนจะเอามาทำให้ท่านกินเนี่ย กุ๊กแหกตูดดูทุกตัว ตัว
พรหมจรรย์
ใช่ตัวไหนผ่านตัวผู้พี่แล้วจะไม่เอามาทำให้ท่านกิน
อ๋อถ้าโดนปี้แล้วไม่ไม่มา
มาจังหมดพระจัง
พี่น้องปรบมือให้ไก่พรหมจรรย์หน่อยครับไก่พรหมจรรย์
อ่า แล้วเด็กเสิร์ฟที่นี่
ทำไมครับ
ก็เป็นเด็กเสิร์ฟพรหมจรรย์
รู้ได้ไง
ก่อนที่จะมาเสิร์ฟเนี่ย
ครับ
เฮียดำแหกตูดดูทุกตัว
เดี๋ยวนะมีสามสิบคนนะวันนี้
แหกทั้งคืนเลย
แสดงว่าเฮียดำแหกโลกหน้ามาสามวันแล้ว
เออเฮียดำบอกเฮียแบ่งไหมผมแหกมั้งเขาไม่ไม่ไม่กูชอบแหก แต่พี่ดำเนี่ยเป็นคนใจดี
ครับ
เป็นคนใจดีใจเย็นน่าคบ
ชม
นิสัยดีเป็นคนคบได้แต่ใครจะคบก็คบสำหรับกูพอกันที
ชม ไม่ไม่ขอบ
พอเลี้ยว
ชมใช่ไหมกำลังชม
กำลังชมเขาเป็นคนใจดีไง เมียเยอะเลย
ใจเย็น
อ่าการมาของครั้งนี้มันลึกลับซับซ้อน นะครับ คือเฮียดำนี่เขาเสนียดกับผู้การยิ้ม ผู้การยิ้มก็เสนียดกับเองนา
ครับ
เฮียดำก็เสนียดกับผู้ใหญ่อุ๊ด
ครับ
สามสี่ทอด แล้วการมาครั้งนี้นะกูยังไม่รู้เป็นงานแรกเลยที่กูไม่รู้ยอดอ่ะ ไม่รู้ว่ากูจะได้เท่าไหร่ไกลก็ไกลอ่ะ
หรือจะได้หรือเปล่า
เออแล้วไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
แล้วอนาคตสับสนมากเลยใช่ไหม
สับสน
ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่
เป็นงานแรก และ
งานพวกกัน
งานไหลสุด
คือ
บางท่านรู้ว่างานไหลสุดคืออะไรคือเล่นเสร็จแล้วเขาเข้ามาตบแหละเอ้ยขอบใจบ้าง
ขอบใจขอบใจขอบใจดีมากแอนนาแอนนาเยี่ยมเลย
ขอบใจขอบใจ เออ
ไหลสุด
ไหลสุกเป็นคงเป็นคงนี้น่าคบแต่สำหรับ
ถ้าขนาดข้าวต้มเขายังไม่จ่ายงานนี้คิดว่าเขาจะจ่ายหรือ
กูยังสงสัยอยู่
<laughs>
แองนาไม่ได้มาง่ายๆยิ่งไกลๆอย่างเนี้ย
อืม
ไม่ได้มาง่ายๆที่มาวังเนี้ย มึง มึงเงี้ยงเหรอ
พวกพวกเต็นรถพวกเต็นรถชอบทางตูดหมด
มึงจะคิดอักตัวดำ อ๋อ
อ่าพวกนี่เต็นรถหมดเลยเนี่ยเต็นรถหมด
ชอบ ชอบมงเหลือง สวนทางเถื่อน
<laughs>
แองนาไม่ได้มาง่ายๆ
ครับ
ที่มาวังเนี้ยเพราะว่าว่าง
แล้วจะคุยทำไม
แล้วไม่ใช่ว่างเฉพาะวังนี้
ว่าว่า
ว่างมาเกือบสองปีแล้ว
<laughs> ตั้งแต่โควิดมาเห็นว่าจะ แทะกระดานแล้ว
นอนจนเป็นแผลกดทับ
<laughs> เพราะ
คนไปโดนเลยก่อนมีโควิดนี่ทำงานไม่มีเวลาพักผ่อน
รายการทีวี
เยอะแยะไปหมด
ซิทคอม
ออพอมีโควิดนี่กูพักผ่อนจนไม่มีเวลาทำงาน นอนจนเป็นแผลกดทับนี่จะฟักตาเมียแดกอยู่แล้วนะ ก็เลยแบบไม่ได้เช็คอะไร ก็เสนียดกับท่านผู้การยิ้ม
ครับ
ท่านผู้การยิ้มก็เมตตาแองนา แล้วท่านผู้การนี่ก็ใจดี
ครับ
ไปงานของท่าน กูก็ไม่เคยได้เงิน ให้แต่พระ
งานนี้ก็เตรียมพระไว้แล้ว
พอแล้ว พระกูเอาไว้จนหิ้งเอียงหมดแล้ว
รับพระมาทุกงาน
ทุกวันนี้กูจะเอาพระคุกข้าวแหลกอยู่แล้ว
วันนี้ถ้าจะรับพระอีกสักงานจะรังเกียจผู้เฮียดำไหม รับพระอีกหนึ่งงานจะรังเกียจเฮียดำไหม
ฮะ ปฏิญาณไว้แล้วถ้าเอาไม่เอาเนื้อชิ้นเอาเป็นเนื้อผง เนื้อผงนี่ยังขูดคุกข้าวกินได้เนื้อชิ้นนี่แข็งกักไม่เข้าอ่ะ
ไม่มีอะไรจะกิน
ครับ
เออ
แต่ได้ข่าวมาจากบ้านแต่ก็ยังยังไม่เห็น
ว่า
กำนันอุ๊ด เขาว่ากำนันอุ๊ดเนี่ยเป็นคงใจดี
ผู้ใหญ่อู๊ด
เออผู้ใหญ่อุ๊ดปีหน้าก็เป็นกำนันแล้ว
<laughs>
เจอใครชอบให้ตังค์ ชอบสะเดาะเคราะห์ เออ
วันนี้เฉพาะโปรยทานเนี่ยเก้าเก้าหมื่นเก้าแสน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
แต่แขกที่นี่ยอมรับ
ครับ
ให้เกียรตินาการดูของท่านเนี่ยไม่ขึ้นมาเอะอะโวยวายไม่ลุกพุกพ่าน
ครับ
นั่งกันเงียบตั้งใจดูไม่เหมือนงานเมื่อต้นเดือนที่แล้วไอ้นากำลังเล่นเล่นเล่นเนี่ยเดินไม้รางวัลกันให้พลาดไปหมด เดินจนไม่มีจังหวะการเล่น
ที่นี่เป็นคนมีมารยาท
แต่ที่นี่เนี่ยเยี่ยม
มีมารยาท
นั่งเงียบ นี่กูจะลงอยู่แล้วยังเงียบเลยอะ
งานที่แล้ว เดินเพ่นพ่านเต็มงาน
เดินแพ่นพ่านเลย
เอารางวัลมาให้
เดี๋ยวคุณนุ่นพันหนึ่งเดี๋ยวคุณนุ่นสองพัน
แต่ที่นี่
เงียบกริบ
นี่ขนาดข้างหลังนี่เศรษฐีเท่านั้นเลยเนี่ย
เออ
เจ้าของเต็นท์รถทั่วประเทศที่มานั่งมานั่งยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย
เนี่ย ที่เยอะนะคนละพันละพันกูเกิดแล้วเนี่ย เกิดเลย
ไม่เขาเตรียมพระไว้มาแล้วมาแล้วโอเค
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบงค์ยี่สิบเอาไว้ก่อนเอาแบงค์ร้อย เฮ้ยแบงค์พันแบงค์พันอ่ะยี่สิบมายี่สิบมา
เอานึกว่าไม่เอายี่สิบ
เอาเอาเดี๋ยว
เห็นไหม คุณดูถูกคนที่นี่ไม่ได้
เอาเราเว้ย มาถูกทางมาถูกทาง
ดูถูกคนที่นี่ไม่ได้เออ
ไม่ต้องแยกกันทีละคง อ่าไม่ต้องไปเอาบัตรคิวก่อนเอาบัตรคิว อ๋ออ่ะไม่ต้องเลยพี่ส่งตรงนี้เลย
เดี๋ยวไอ้ไอ้นั่นเขาจะคนละครึ่งอ่ะคนละครึ่ง
นี่มึงฟักแบงค์ห้าร้อยมาแล้วไงกูเสียบาทอ่ะ เออนี่ก็ดีนะเป็นวง เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้นี่มีเหรียญใช่ไหม แสดงว่าเช้ามึงไปรับ เขาป่วย
โปรยทานโปรยทานตอนเย็นเนี่ย
นี่ เอาเอาเร็ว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 นี่ตัวอย่างที่ดีมามามาเร็วนี่ดูดูดู สภาพไม่น่ามีตังค์เลยอะแต่ให้ให้ไปพัก
งานงานงานที่แล้วเดินเพี้ยนเพี้ยนพลาดเลย
เออ
งานนี้จะเป็นแบบนั้นแล้ว
เงียบนี่ แบงค์ร้อยทั้งนั้น ถ่ายถ่ายถ่ายได้เลยถ่ายกี่รูปก็ได้ เออถ่ายแม่งสว่างเลยวันนี้ดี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 ถูกกติกาถูกกติกาเอาตังค์มาเอาตังค์มาก่อนค่อยถ่ายรูปเอออันนี้สำคัญอันนี้สำคัญค่าน้ำมันเสียบบาก
นะครับนครสวรรค์นะครับขอเชิญบนเวทีด้วยนะครับขอเชิญบนเวทีด้วย
ขอขอให้มึงเจริญเจริญนะเสียบบากนี่
จริงๆอ่านไปแล้วอ่านไปแล้วนะครับ
นี่ให้กู
เชิญเลยเชิญเลยมา
ให้กูเอาไปใช้แล้วให้กูเอาไปอม ผมจะนับหนึ่งถึงเช้านะครับจะมีใครให้อีกไหม
นานไป
ถ้านับหนึ่งถึง
นานไป
อ๋อนางไป
นานไป
ผมจะปิดการรับแล้วนะครับ เฮ้ยนี่นี่นี่มีแววยี่สิบหนู
โอ้โห นี่
เก็บไว้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้ไหมลูก
เออ
โอเคโอเคพรุ่งนี้
กระเด็กกระเล็กก็ยังเอา
เอาชั่วโมงนี้น้ำมือ
เพราะว่าว่างงานมา
ตั้งแต่โควิดเนี่ยกูไม่เคยมีงาน งานนี้งานแรก นี่ถ้าไม่ได้ผู้การเสด็จกับยาดำนะกูก็ไม่มีงาน
นอนอีกนอนเหมือนเดิม
อ่านอกอีกแต่บอกไว้ก่อนนะพระกูไม่เอาแล้ว อะไร
อ่ารับเอ
นี่ โอ้โห แบงค์พันเป็นกระตั้ง
ท่านประธานบริษัทมหาชนคุณดูแลให้ดีเจียว
โอ้โหหนึ่งสองสามโอ้นับไม่ถ้วนเลย อย่าบอกอย่าบอกแล้วว่านับ
เอาออกมานับผม
สามพันขอเสียงตบมือนะครับ คงใจดีอย่างนี้หายากนี่ไงเมียน้อยเยดำ
อ๋อ
เมียน้อยเยดำ
ใครนะ
โอ้โหสภาพมึงไม่น่ามีตังค์ไหม
เมเมน้อยเมน้อยยายดำ ยายดำมาได้นี่อีกคนแล้ว
เออนี่ของเล็กเมียคนสุดท้อง นี่ครับยิ่งยิ่งตัวอย่างที่ดีสามพันมีใครจะให้มากกว่าสามพันไหม เฮ้ยเฮียดำ เขาให้ตั้งสามพันแล้วมาสองพันน่าเกลียดตายหาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอย่าไปตักบาตรอย่าไปทำอย่างนั้น
อ๋อเหรอ
คุณมากับเขา
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องพา
คุณเห็นคุณเห็นคนคนแปลกหน้าดีกว่าเหรอ
เอาไปให้เขาคงหนึ่งเพราะพรุ่งนี้เขาต้องพาอ้วไปเลี้ยงข้าวอีก
ไม่คุณ คุณมองจากจำนวนเงิน อันนี้อันนี้สามพัน
ใช่ใช่จุงมือ อ่า
คนใหม่นะยังไม่รู้จักเขาเลยนะเนี่ยแต่สองพันรู้จักมานานคุณทิ้งคนเก่าเลยเหรอ
ใครวะ ใช่ ออกไปทิ้งพวกเล่น น่ารัก ไม่มีเขากูก็ไม่ได้มางานนี้หรอก อ่ะยืนทำไมกันเฉยๆเราไม่คิดจะทำเหมือนเขาอ่ะ
คุณนา
เออ
ข้างหลังเนี่ย
ยืนเอามือคุมไข่กลัว
คุณนา
พวกไข่หาย
ข้างหลังเนี่ย เงินหมุนเวียนในเต็นท์เขาเนี่ยสี่สิบห้าสิบล้านหมดแต่ไม่ควักกันเลย คุณคุณบอกจะบอกเขาว่า
วันนี้ล่ะเขาจะเจริญผมก็จะให้เงินแอนนา อย่าบอกนะว่าใจเย็นมีอีกแล้ว เอาเหรียญมาอีกแล้ว โอ้ ให้พระ กูบอกแล้วไงกูไม่เอาพระ เย็บเปียก เอามาให้เป็นภาระอีกแล้วนี่ฟักมาแต่ไกลเลยอย่าบอกว่าตังค์ยังครบอะไรไม่เอานะผมนี่ไม่เล่นนั่นไงกูนึกแล้ว
โอเค มันมันมันโอ้โห คุณนึกแล้ว
เออขอให้มึงเจริญเจริญ
อ่ะเดี๋ยวผู้ใหญ่อุ๊ดจะมอบเหมือนกันอ่ะอวยพรให้ผู้ใหญ่อุ๊ดบวชลูก
แม่งหรอก ครับ
บวชลูกชาย
ก็ขอให้
ซอซอด้วยอ่ะซอภรรยา
อาซอเหรอ เอาวันนั้นไม่ใช่คนนี้เนี่ย
<laughs> เวน แล้ว เรื่องครอบครัวแตกแยกเป็น
อ๋อ เออใช่ใช่ของเดียวกันครับเขาสมเป็นเนื้องอกไอ้เรื่องคู่
เนื้อคู่คู่
ก็ขอให้ผู้ใหญ่ จงอายุมั่งขวัญยืน ความรวยวิ่งเข้ามาชนความจนวิ่งมาหนีเงินแสนอย่าให้ขาดบ้านเงินล้านอย่าให้ขาดบัญชีจงอยู่ด้วยกันแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองแข็งเป๊กนะครับ
ยอดเพชรยอดเพชร
อ่าแล้วก็ได้ได้บุญจากลูกหลานไปเตรียมๆนะครับขอให้เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นกำนันเป็นอบตเป็นสกสขให้ตำแหน่งทั้งไปเรื่อยๆถ้าคนไม่รักเขาเขาไม่คนไม่มาขนาดนี้หรอก
บน บนลูกชาย แถวแถวบนเนี่ยทั่วประเทศเลยเดินทางมา
ใช่ไหม
ทั่วประเทศเลย
ที่มาเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่จังหวัดเดียวกันนะมาต่างจังหวัด
เยอะครับแต่ควักคนเดียว ที่ยืนอยู่เนี่ย
อ๋อ พูดไปเรื่อยๆเผื่อมันจะอาย
เพื่อเขาจะอาย
เดี๋ยวให้สิบเปอร์เซ็นต์พูดไปเรื่อยๆเออพอบางอายอายอายก็ฟักฟักฟักอ่ะ
แล้วแบ่งกันนะ
ใหญ่ๆไปเรื่อยๆแอนนายอยากจะไม่รีบลงตรงนี้นะครับจะพูดจนกว่าพวกเขาจะใจอ่อน
ลงไปโดนโดน <laughs>
ยังยังไม่เข้าเป้า
มอบพระก่อนเดี๋ยวตังมา
อีกแล้วเหรอ
<laughs>
ผู้ใหญ่พูดไม่ได้ยินเหรอ โอ้ย พระแบบนี้ไม่เคยมีพระล่วง
พี่น้องสวรรคโลกสุโขทัยเคารพนับถือมาก
ใช่ไหม
เรื่องจริง
ท่านองค์นี้ท่านเช่าเช่ามาเท่าไหร่ พระล่วงนี้ เช่ามาเท่าไหร่
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าไอ้น้าปล่อยแปดสิบ ไม่เอากำไรด้วยแปดสิบแปดสิบชั่วโมงนี้ร้อนเงินมาก
ชั่วโมงนี้ เอาละเอาละ ได้ตังค์ก็เอาละ โอเค โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามอบกัน
ขอบคุณครับ รักกันรักกันมีงานไงเรียกผ่านเฮียดำได้นะ แต่เรียกผ่านผมจะถูกหน่อยถ้าผ่านเฮียดำเขาจะไปบวกเท่าไหร่ว่าไม่รู้นะ คนนี้ไว้ใจไม่ได้อะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราอย่าเพิ่งไปไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวมอบเสร็จปุ๊บเราถ่ายรูปหมู่ แล้วก็ทุกท่านก็จะควักตังค์ให้แอนนาครับ
ดีมากคำนี้กูอยากได้ยินมานานแล้วพูดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะอาย
แอนนาคิดว่าเขาจะอายไหม
กูว่าคง
เขาขายของคันหนึ่งสองสามล้านนะเนี่ยพวกเนี้ย
เขาป่านนี้เขาคงไม่อายแล้วล่ะ
<laughs> เขานิ่งขนาดนี้
ถ้าเขาอาย เขานิ่งขนาดนั้นแล้ว ความหวังกูเริ่มเลือนลางเลือนลางห่างไปการแต่งตัวแต่ละคนไม่บ่งบอกถึงคนมีตังค์นะ
เจ้าของเต็นท์เงินทุนหมุนเวียนห้าสิบล้าน
เออเป็นคนมีตังค์เฉยเลยคือคนรวยเขาจะไม่ต้องแต่งตัวหวือหวาโออา
ครับ
มันติดดิงอะยังไงก็ได้
ไอ้พวกแต่งดีๆเนี่ย
ไม่มีเหี้ยอะไรนะไม่มีอะไรไม่มีเหี้ยจะแดกอยู่แล้วจะแดกฝาบ้านอยู่แล้วทุกวันนี้
<laughs> เออ
ก็คงจะพบกันแค่นี้นะครับเดี๋ยวแอนนาจะลงไปใครอยากถ่ายรูปก็แอนนาก็ถ่ายได้นะครับใบละห้าสิบบาท
ครับผม โอเค
ครับสวัสดีครับโชคดีครับขอให้ผลโชคดีสวัสดีครับสวัสดีมาก
ปรบมือขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับพี่นะครับขอบคุณครับ ศิลปินที่พวกเราชื่นชอบเนาะโด่งดังมาก